ณ เมืองแห่งหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อด้านการศึกษาและปรัชญา มีสหายต่างวัยอยู่คู่หนึ่ง ทั้งสองต่างเป็นผู้เปี่ยมด้วยสติปัญญาและมีความรู้กว้างขวาง อีกทั้งยังมีทัศนคติที่ใกล้เคียงกัน พวกเขามักพบปะสนทนาเกี่ยวกับศาสตร์แขนงต่างๆ แลกเปลี่ยนความคิดและปรัชญาชีวิต จนเกิดเป็นมิตรภาพที่แน่นแฟ้น แม้อายุและประสบการณ์จะต่างกัน แต่สายสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งกว่าสายเลือด วันหนึ่งสหายผู้อ่อนวัยกว่าเดินทางมาเยี่ยมเยือนสหายผู้อาวุโสที่สำนักวิชาของเขา ดังเช่นทุกครั้งที่พวกเขาพบกัน ทั้งสองพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ปรัชญาการใช้ชีวิตไปจนถึงสัจธรรมแห่งโลก สหายผู้อาวุโสมักให้คำชี้แนะและแนวคิดอันลึกซึ้ง ส่วนสหายหนุ่มก็ตั้งใจรับฟัง พร้อมตั้งข้อสังเกตแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างลึกซึ้ง เมื่อสนทนากันพอสมควร สหายอาวุโสก็เอ่ยปากชวนให้สหายหนุ่มร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งในวันนั้นลูกศิษย์ของเขาได้นำบะหมี่สองชามมาเสิร์ฟ ทว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นบะหมี่ที่ถูกนำมาเสิร์ฟนั้นมีขนาดไม่เท่ากัน ชามหนึ่งใหญ่อีกชามหนึ่งเล็ก โดยทั่วไปแล้วตามธรรมเนียมที่ดีงาม ย่อมควรมอบชามใหญ่ให้แก่ผู้มีอาวุโสกว่าเพื่อแสดงความเคารพ แต่ในขณะเดียวกันการเป็นเจ้าบ้านก็มักให้แขกได้รับส่วนที่ดีกว่า เพื่อเป็นการให้เกียรติและแสดงน้ำใจ สหายอาวุโสมองไปยังชามบะหมี่ที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะตัดสินใจผลักชามใหญ่ไปให้สหายหนุ่ม โดยคาดหวังในใจว่าอีกฝ่ายจะผลักมันคืนให้เป็นการแสดงความเคารพเช่นเดียวกัน ทว่าเมื่อสหายหนุ่มได้รับบะหมี่ชามใหญ่ เขากลับรับไว้โดยดุษฎีและเริ่มรับประทานทันทีโดยไม่ลังเล สหายอาวุโสมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความไม่พอใจ เขารู้สึกว่าการกระทำของสหายหนุ่มนั้นขาดมารยาทไร้ซึ่งความสำรวม ไม่แสดงถึงความเคารพต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่า จึงเลือกที่จะไม่นำบะหมี่ชามเล็กขึ้นรับประทาน แต่กลับนั่งนิ่งดวงตาสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เวลาผ่านไปไม่นานนักสหายหนุ่มรับประทานบะหมี่จนหมดชาม เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบว่าสหายอาวุโสของเขายังคงนั่งนิ่ง โดยที่บะหมี่ในชามของเขายังไม่ได้ถูกแตะต้องแม้แต่น้อย ภาพนั้นทำให้สหายหนุ่มเข้าใจได้ทันทีว่ามีบางสิ่งผิดปกติ บรรยากาศรอบตัวพลันเงียบงัน ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ระหว่างทั้งสอง สหายหนุ่มนั่งนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า หากสหายอาวุโสไม่รับประทานบะหมี่ เพราะไม่พอใจที่เขาไม่ได้ผลักชามใหญ่คืนให้ก็ควรจะบอกกล่าวให้ชัดเจน สหายอาวุโสยังคงสงบนิ่งไม่กล่าวคำใด แต่แววตาบ่งบอกถึงความไม่พอใจที่ยังคงค้างคาอยู่ เมื่อเห็นเช่นนั้นสหายหนุ่มจึงเอ่ยถามว่า ข้าขอถามท่านสักหน่อยเถิด เหตุใดท่านจึงผลักบะหมี่ชามใหญ่มาให้ข้า สหายอาวุโสมองอีกฝ่ายนิ่งก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า เพราะข้าต้องการให้อีกฝ่ายได้รับบะหมี่ชามใหญ่ สหายหนุ่มพยักหน้ารับรู้ ก่อนจะถามต่อว่าแล้วตามธรรมเนียม ข้าควรจะผลักชามใหญ่นั้นคืนให้ท่านใช่หรือไม่ สหายอาวุโสตอบอย่างหนักแน่นว่า ตามมารยาทแล้วย่อมเป็นเช่นนั้น สหายหนุ่มได้ฟังดังนั้น จึงเผยรอยยิ้มจางๆและกล่าวต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นหากข้าผลักบะหมี่ชามใหญ่นั้นคืนให้ท่าน ท่านก็คงจะต้องผลักบะหมี่ชามใหญ่กลับมาให้ข้าอีกครั้งใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินคำถามนี้ สหายอาวุโสนิ่งไปชั่วขณะไม่เอ่ยวาจาตอบคำใด สหายหนุ่มจึงกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น การผลักบะหมี่ชามใหญ่มาให้ข้าแต่แรก เป็นเพราะท่านต้องการให้อีกฝ่ายได้รับส่วนที่ดีกว่า หรือเป็นเพียงเพราะท่านต้องการให้ข้าทำตามมารยาทที่ควรจะเป็น หากการกระทำของท่านเกิดจากความตั้งใจที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้อื่นแล้ว ท่านย่อมไม่ควรถือโทษโกรธเคือง เมื่อข้ารับสิ่งนั้นด้วยความยินดีจริงหรือไม่ เมื่อสหายอาวุโสได้ยินคำกล่าวนั้น เขาจึงฉุกคิดและตระหนักได้ว่าตนเองได้พลาดพลั้งไปเสียแล้ว เขามอบบะหมี่ชามใหญ่ออกไป แต่ในใจกลับคาดหวังว่าผู้อื่นจะต้องตอบสนองในแบบที่ตนเองต้องการ นั่นมิใช่การให้โดยแท้จริง แต่เป็นการให้ที่เต็มไปด้วยเงื่อนไขและความคาดหวัง เมื่อคิดได้ดังนั้นสหายอาวุโสจึงคลายใจและก้มลงหยิบตะเกียบขึ้นมา เริ่มรับประทานบะหมี่ชามเล็กที่อยู่ตรงหน้าโดยปราศจากความขุ่นข้องหมองใจ ในที่สุดเขาเข้าใจแล้วว่าการให้ที่แท้จริงมิใช่การให้ที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข หากแต่เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ และนั่นคือบทเรียนสำคัญที่เขาได้รับในวันนั้น อาหนุ่ยบัณฑิตหนุ่มผู้มุ่งมั่นและเพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถ ในที่สุดก็สามารถสอบผ่านและได้รับตำแหน่งข้าราชการตามที่ใฝ่ฝันไว้มาเนิ่นนาน อีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เขาก็จะต้องออกเดินทางไปรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ความปิติยินดีเอ่อล้นอยู่ในใจของเขา เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาอุทิศตนให้กับการศึกษา หวังว่าจะได้นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองและประชาชนในภายภาคหน้า เมื่อข่าวการได้ตำแหน่งของอาหนุ่ยแพร่สะพัดออกไป บรรดาเพื่อนฝูงที่รู้จักมักคุ้นต่าง ก็มาแสดงความยินดีด้วยความเต็มใจ หนึ่งในนั้นก็คืออาโลเพื่อนบัณฑิตที่เคยร่ำเรียนร่วมอาจารย์เดียวกันมาช้านาน แม้ว่าเขาจะเป็นผู้มาถึงเป็นคนสุดท้าย แต่ก็แสดงความยินดีด้วยใจจริง และนำข้อคิดอันล้ำค่ามามอบให้เป็นของขวัญแด่อาหนุ่ย ทั้งสองเดินสนทนากันไปยังสวนภายในเรือนของอาหนุ่ย ลมเย็นพัดโชยมาต้องกายบรรยากาศสงบเงียบ มีเพียงเสียงใบไม้ไหวกับเสียงสนทนาของสหายทั้งสอง อาโลเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบแฝงด้วยความจริงใจว่า เมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่เส้นทางข้าราชการแล้ว เจ้าจำต้องมีความอดทนให้มาก เพราะเจ้าจะต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ทั้งปัญหาของประชาชนและระบบราชการอันซับซ้อน อาหนุ่ยพยักหน้ารับด้วยความตั้งใจ เขาเก็บคำกล่าวนั้นมาใส่ใจด้วยเข้าใจว่าการเป็นข้าราชการนั้นมิใช่เพียงแค่ความรู้ความสามารถเท่านั้น แต่ยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงและความอดทนเป็นที่ตั้ง เวลาผ่านไปทั้งสองยังคงพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเมืองนโยบายราชการ หรือแนวทางในการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน แต่แล้วอาโลก็กล่าวย้ำอีกครั้งด้วยถ้อยคำเดิม เมื่อเจ้าเป็นข้าราชการแล้ว เจ้าต้องอดทนให้มากๆ อาหนุ่ยรับคำพร้อมรอยยิ้มทว่าในใจกลับรู้สึกฉงนเล็กน้อย เพราะเขาเข้าใจถึงความสำคัญของความอดทนดีอยู่แล้ว เหตุใดอาโลจึงต้องกล่าวเตือนซ้ำอีกเล่า การสนทนาดำเนินต่อไปอีกครู่หนึ่งและแล้วอาโลก็กล่าวประโยคเดิมขึ้นอีกหน อาหนุ่ยเริ่มรู้สึกแปลกใจและไม่เข้าใจเจตนาของสหาย แม้จะพยายามเก็บอารมณ์ แต่ความรู้สึกขุ่นข้องใจก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น เมื่อคำเตือนนี้ถูกกล่าวขึ้นเป็นครั้งที่สามอาหนุ่ยก็อดรนทนไม่ไหว เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความไม่พอใจ อาโลเมื่อเห็นเช่นนั้นมิได้มีทีท่าว่าจะโกรธเคืองหรือขุ่นเคืองกลับ เขากลับเผยรอยยิ้มบางๆและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงด้วยความเมตตา อาหนุ่ยข้าเพิ่งกล่าวเตือนเจ้าไปเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น แต่เจ้ากลับรู้สึกหงุดหงิดเสียแล้ว เมื่อลงสนามราชการจริง เจ้าจะต้องพบกับปัญหาที่ซ้ำซากเจอคนที่อาจสร้างความขุ่นข้องใจให้เจ้าทุกวัน หากเจ้าขาดความอดทนเพียงเพราะคำเตือนเพียงไม่กี่ประโยค เช่นนั้นแล้วเจ้าจะรับใช้ประชาชนและแก้ไขปัญหาได้อย่างไร งานราชการนั้นต้องอาศัยทั้งปัญญาความซื่อสัตย์ และที่สำคัญคือความอดทนที่มั่นคง เมื่ออาหนุ่ยได้ฟังดังนั้น เขาจึงฉุกคิดขึ้นได้ว่า แท้จริงแล้วเขาเองยังขาดความอดทนอยู่มาก คำกล่าวของอาโลแม้ดูเหมือนเป็นเพียงคำพูดธรรมดาธรรมดาแต่กลับเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่ช่วยให้เขาตระหนักว่าการจะเป็นข้าราชการที่ดีนั้นมิใช่เพียงแต่มีความรู้และความสามารถเท่านั้น หากแต่ต้องมีความหนักแน่นอดทน และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยใจที่มั่นคง จากวันนั้นเป็นต้นมาอาหนุ่ยจึงตั้งปณิธานว่า เขาจะไม่เพียงแต่อุทิศตนให้กับงานราชการเท่านั้น แต่จะฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งและอดทนต่อทุกสิ่งที่เข้ามาท้าทายในเส้นทางของตน และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เขาก็ยังคงติดต่อพูดคุยกับอาโลอยู่เสมอ เพราะเชื่อมั่นว่าสหายแท้ผู้นี้จะเป็นเสมือนกระจกสะท้อนและคอยเตือนสติให้ เขามิให้หลงเดินทางผิดไปจากเส้นทางของข้าราชการที่ดี ในยุคก่อนการรวมแผ่นดินของจีนให้เป็นปึกแผ่นดีนั้น ราชวงศ์จิ้นยังไม่ได้สถาปนาขึ้น ณ ดินแดนกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยแว่นแคว้นและอาณาจักรน้อยใหญ่ มีฮ่องเต้พระองค์หนึ่งทรงครองราชย์อยู่พระองค์เป็นผู้เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยานและมีพระราชประสงค์จะครอบครองของวิเศษทั้งปวงในใต้หล้า ด้วยทรงเชื่อว่าพระองค์ในฐานะโอรสสวรรค์ย่อมสมควรได้รับสิ่งที่พิเศษที่สุด ซึ่งไม่มีผู้ใดในแผ่นดินนี้ควรค่าแก่การครอบครองได้เทียบเท่า วันหนึ่งมีนักเดินทางจากแดนไกลเดินทางเข้ามาในพระราชวัง พร้อมเล่าเรื่องเล่าขานถึงม้าวิเศษที่มีเพียงหนึ่งเดียวในใต้หล้า มันเป็นม้าผู้สูงศักดิ์มีฝีเท้ารวดเร็วดุจสายลม และแข็งแกร่งเกินกว่าม้าทั่วไปจะเปรียบเทียบได้ ว่ากันว่ามันคือราชันแห่งอาชา หนึ่งในตำนานของป่าลึกที่ไม่มีผู้ใดเคยจับตัวได้สำเร็จ เมื่อฮ่องเต้ทรงสดับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับม้าวิเศษ ก็เกิดพระราชประสงค์แรงกล้าที่จะได้มันมาไว้ในครอบครอง พระองค์ตรัสสั่งให้เหล่าขุนนางและแม่ทัพออกตามล่าม้าในตำนานนั้นให้พบ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลายาวนานเพียงใดก็ตาม พระองค์เชื่อมั่นว่าอำนาจและทรัพย์สมบัติของราชสำนักจักสามารถนำม้าวิเศษตัวนี้มายังวังหลวงได้อย่างแน่นอน ขุนนางและแม่ทัพหลายต่อหลายคนต่างออกเดินทางตามล่าม้าวิเศษไปทั่วทุกสารทิศของแผ่นดิน ทว่าทุกครั้งที่พวกเขากลับมายังพระราชวัง ก็เป็นเพียงการกลับมาพร้อมความล้มเหลว ข่าวลือเรื่องม้านั้นมีมากมาย บ้างก็ว่ามันอยู่ในหุบเขาทางตะวันออก บ้างก็บอกว่าเคยมีคนเห็นมันพุ่งทะยานไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คำบอกเล่าทั้งหลายล้วนเต็มไปด้วยความสับสนและไร้หลักฐานแน่ชัด เมื่อเวลาล่วงเลยไปฮ่องเต้ทรงพระพิโรธและเริ่มหมดความอดทน จึงมีรับสั่งเรียกขุนพลมาแม่ทัพเอกผู้ทรงความสามารถและจงรักภักดีที่สุดมาเข้าเฝ้า พระองค์มีรับสั่งให้ขุนพลมาออกติดตามหาม้าวิเศษให้จงได้ โดยยืนยันหนักแน่นว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถนำม้าวิเศษมาให้พระองค์ได้ จะได้รับรางวัลอันล้ำค่ากว่าผู้ใดในแผ่นดิน ขุนพลมาออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆตามที่ได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับม้าวิเศษ เขาข้ามหุบเขาฝ่าป่าลึกและเดินทางผ่านทุ่งกว้างที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเดินทางครั้งนี้ยาวนานนับเดือน ทว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ใดก็มิได้ผ่านพบม้าวิเศษเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเขากำลังสิ้นหวังและเหนื่อยล้า เขาก็พบร่างของม้าผู้สูงศักดิ์ตัวหนึ่งที่สิ้นชีวิตลงเสียแล้ว ข้างกายของมันมีชายผู้หนึ่งยืนอยู่ด้วยสีหน้าโศกเศร้า เมื่อสอบถามจึงได้ความว่าม้าตัวนี้เป็นม้าวิเศษที่เขาตามหาและมันเพิ่งจากโลกนี้ไปไม่นาน แม้ว่าม้าจะตายไปแล้ว แต่ขุนพลหมาไม่ได้สิ้นหวัง เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจซื้อหัวของม้าวิเศษตัวนั้นแล้วนำกลับไปถวายฮ่องเต้ เมื่อเดินทางกลับถึงวังขุนพลมาเข้าเฝ้าพร้อมนำหัวม้าวิเศษขึ้นถวาย พระองค์ทอดพระเนตรแล้วกลับมิได้พอพระทัยเลยแม้แต่น้อย พระพักตร์แดงก่ำไปด้วยความขุ่นเคืองทรงกริ้วที่ขุนพลมาเสียทรัพย์สินมากมาย เพื่อนำเพียงหัวม้าที่ไร้ชีวิตกลับมา พระองค์ทรงมองว่านี่คือความล้มเหลวและขุนพลมาได้ทำให้พระองค์ผิดหวังอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามขุนพลมามิได้ตกใจ หรือสะทกสะท้านต่อความกริ้วขององค์จักรพรรดิ เขายังคงสงบนิ่งและกราบทูลว่า การที่พระองค์ทรงยอมเสียเงินมหาศาล เพื่อให้ได้มาซึ่งเพียงหัวของม้าวิเศษนั้น จะส่งผลให้ข่าวแพร่กระจายออกไปทั่วแผ่นดิน เมื่อเหล่าผู้คนในแว่นแคว้นต่างๆได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาจะรับรู้ว่าองค์จักรพรรดิมีพระราชประสงค์แรงกล้าต่อม้าวิเศษมากเพียงใด ดังนั้นผู้ที่ครอบครองม้าวิเศษอยู่จะเร่งนำมันมาถวายแด่พระองค์ โดยไม่ต้องเสียแรงออกติดตามอีกเลย และเป็นไปตามที่ขุนพลมาคาดการไว้ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ข่าวเรื่องการซื้อหัวม้าวิเศษของฮ่องเต้แพร่สะพัดไปทั่วแผ่นดิน และไม่นานก็มีผู้คนต่างพากันนำม้าวิเศษมาถวายถึงหน้าวัง ในปีนั้นฮ่องเต้ได้รับม้าวิเศษถึง3ตัวด้วยกัน พระองค์ทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งและพระทัยชื่นชมในปรีชาของขุนพลมา ที่สามารถใช้ปัญญาและกลยุทธ์ในการนำสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการ มาได้โดยที่มิจำเป็นต้องใช้กำลังไล่ล่าให้สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย จากเหตุการณ์ครั้งนี้ฮ่องเต้ทรงตระหนักว่า อำนาจขององค์จักรพรรดิไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เพียงกำลังทหาร หรือทรัพย์สมบัติเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสติปัญญาและกลยุทธ์ที่แยบคายอีกด้วย ในดินแดนอันห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองหลวง มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นสถานที่พักพิงของนักเดินทางและพ่อค้าหลายต่อหลายคนที่ผ่านไปมาเส้นทางการค้า ด้วยทำเลที่ตั้งอันเหมาะสม การค้าขายที่นี่จึงเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในหมู่บ้านมีร้านเหล้าเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นของหญิงม่ายผู้หนึ่ง หญิงม่ายผู้นี้เคยมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อม แต่หลังจากสามีของนางถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและสิ้นชีพในสงคราม นางก็ต้องใช้ชีวิตตามลำพัง และเลือกที่จะดำรงชีพด้วยการหมักเหล้าข้าวขายให้แก่ผู้คนในหมู่บ้าน รวมถึงนักเดินทางที่แวะเวียนเข้ามาพักพิง แม้เหล้าของนางจะไม่ได้เลื่องชื่อไปไกล แต่ก็เป็นเหล้าที่มีรสชาติดีที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ ทุกวันหญิงม่ายต้องตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อนำข้าวมาหมักเป็นเหล้า กระบวนการนี้ต้องใช้ความพิถีพิถันและใช้เวลาหลายวันกว่าจะได้เหล้าที่พร้อมดื่ม และเมื่อเหล้าถูกกรองจนใสสะอาด นางจะนำกากข้าวที่เหลือไปเลี้ยงหมูที่เลี้ยงไว้หลังบ้าน นอกจากงานหมักเหล้าแล้ว นางยังต้องคอยดูแลร้านค้าต้อนรับลูกค้าและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ชีวิตของนางอาจจะดูเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความขยันขันแข็งและความอดทน วันหนึ่งมีนักเดินทางสูงวัยผู้หนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นชายชราผู้มีเส้นผมและเคราสีขาวโพลนท่วงท่าสงบเสงี่ยม และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ชายชราผู้นี้แตกต่างจากนักเดินทางทั่วไป เพราะแทนที่จะพักเพียงชั่วครู่แล้วเดินทางต่อ เขากลับอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้เป็นเวลานานนับเดือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกค่ำคืนชายชรามักจะเดินเข้าไปในร้านเหล้าของหญิงม่ายและนั่งลงที่มุมเดิมเสมอ เขาดื่มเหล้าของนางทุกวัน แต่กลับไม่เคยจ่ายเงินแม้แต่ครั้งเดียวหญิงม่ายซึ่งมีจิตใจเมตตา ไม่เคยไล่เขาไปหรือกล่าวคำตำหนิติเตียน นางเพียงแต่ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วรินเหล้าให้เขาเสมอ ด้วยความเข้าใจว่าชายชราผู้นี้อาจไม่มีทรัพย์สินติดตัวมากนัก และเพียงแค่การได้ดื่มเหล้าอุ่นๆ ก็คงเป็นความสุขเล็กๆ ที่เขาปรารถนาในช่วงบั้นปลายชีวิต เวลาผ่านไปครบ1 เดือนชายชราก็มาที่ร้านเหล้าอีกครั้ง แต่คราวนี้เขามิได้มาดื่มเหล้าเช่นทุกวัน หากแต่เดินเข้าไปหาหญิงม่ายและกล่าวขอบคุณในความเมตตาที่นางมอบให้แก่เขา จากนั้นเขาบอกกับนางว่า เขาจะมอบของขวัญตอบแทนให้และสิ่งนั้นจะทำให้นางไม่ต้องเหนื่อยยากหมักเหล้าอีกต่อไป รุ่งเช้าหญิงม่ายตื่นขึ้นมาและพบว่าภายในลานบ้านของนางปรากฏบ่อน้ำแห่งหนึ่งขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ นางเดินเข้าไปใกล้และตักน้ำขึ้นมาดื่มทันทีที่น้ำแตะลิ้น นางก็ต้องตื่นตะลึงเพราะน้ำในบ่อนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นเหล้าชั้นเลิศที่มีรสชาติกลมกล่อมกว่าที่นางเคยหมักเสียอีก ด้วยความดีใจหญิงม่ายนำเหล้าในบ่อนี้มาขายให้ลูกค้า และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา นางก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหมักเหล้าอีกต่อไป ลูกค้าต่างติดใจในรสชาติของเหล้าและแห่มาอุดหนุนกันแน่นขนาด กิจการของนางรุ่งเรืองขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นางมีเวลามากขึ้นได้พักผ่อนมากขึ้น และมีเงินทองเหลือเฟือกว่าที่เคย เวลาผ่านไป3 ปีชายชราผู้นั้นก็กลับมายังร้านเหล้าอีกครั้ง หญิงม่ายจำเขาได้ทันทีและรีบออกมาต้อนรับ พร้อมกับรินเหล้าชั้นดีจากบ่อให้เขาดื่มด้วยความขอบคุณ ทั้งสองสนทนากันอย่างเป็นกันเอง จนกระทั่งชายชราถามหญิงม่ายว่าเหล้าจากบ่อนั้นเป็นอย่างไรบ้าง หญิงม่ายยิ้มกว้างและตอบอย่างยินดีว่าเหล้านี้รสดีมาก แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าคิดถึง นั่นคือกากข้าวที่เคยนำไปเลี้ยงหมู ตอนนี้ข้าไม่มีมันอีกแล้ว เมื่อชายชราได้ยินดังนั้นเขาหัวเราะเบาๆ แล้วกล่าวว่าถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าก็จงนำกากข้าวให้หมูกินเถิด สิ้นคำพูดของชายชราบ่อเหล้าอันอัศจรรย์ก็พลันเลือนหายไป และชายชราผู้นั้นก็จากไปพร้อมกับมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีผู้ใดพบเห็นเขาอีกเลย หญิงม่ายได้แต่มองลานบ้านที่บัดนี้กลับคืนสู่สภาพเดิม นางรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เคยได้รับเป็นเพียงปาฏิหาริย์ชั่วคราว และบัดนี้ถึงเวลาที่นางต้องกลับไปใช้ชีวิตเช่นเดิม นางจึงเริ่มต้นหมักเหล้าจากข้าวอีกครั้ง แม้งานจะหนักเช่นเคย แต่นางก็ยอมรับมันได้ เพราะในใจของนางเข้าใจแล้วว่า บางครั้งของขวัญที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดาย หากแต่เป็นความสุขที่เกิดจากความพยายามของตนเอง ในเมืองฉางอันอันเป็นศูนย์กลางแห่งการค้าและวัฒนธรรม มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวเมืองเป็นอย่างมาก เขามีทรัพย์สินมหาศาลเป็นเจ้าของหอค้ามากมาย และยังเป็นผู้มีจิตใจเมตตา คอยให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอ ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าผู้ใดพบเห็น ต่างก็พากันเคารพยกย่องเขาด้วยความศรัทธา วันหนึ่งหลังจากสสางกิจการงานของตนเสร็จสิ้น เศรษฐีผู้นี้ก็ถือโอกาสออกเดินชมเมืองเช่นที่เคยทำเป็นกิจวัตร การเดินสำรวจความเป็นไปของบ้านเมือง เป็นสิ่งที่เขาชอบทำอยู่เสมอ เพราะนอกจากจะได้ดูความเจริญของถนนหนทางแล้ว ยังเป็นโอกาสที่เขาจะได้พบปะผู้คนฟังเรื่องราวของชาวเมือง และสำรวจโอกาสทางการค้าใหม่ๆ ระหว่างที่เขาก้าวเดินไปบนถนนที่เต็มไปด้วยเสียงจอแจของผู้คน พ่อค้าแม่ค้าต่างพากันโค้งศีรษะให้ด้วยความเคารพ บ้างกล่าวคำสรรเสริญ บ้างอวยพรให้เขาประสบโชคลาภยิ่งยิ่งขึ้นไป เศรษฐีเองก็พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการต้อนรับเช่นนี้ แต่แล้วสายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับชายขอทานผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ริมทาง ขอทานผู้นี้แต่งกายมอซอและดูสู้ผอมทว่าเขากลับนั่งนิ่งอย่างสงบมิได้แสดงท่าทีอ่อนน้อม หรือกล่าวคำขอบคุณต่อเศรษฐีเหมือนที่ขอทานคนอื่นๆมักทำเป็นประจำ เศรษฐีรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่คุ้นเคยกับการถูกเพิกเฉยเช่นนี้ จึงหยุดยืนอยู่ตรงหน้าขอทานและ ถามด้วยน้ำเสียงฉงนใจ หากแต่คำตอบของขอทานกลับทำให้เศรษฐีต้องยิ่งตกตะลึง เพราะขอทานผู้นั้นกล่าวว่าเขารู้จักเศรษฐีดี ทว่าไม่เห็นเหตุอันใดที่เขาจะต้องสรรเสริญเศรษฐี เพียงเพราะเขายังไม่เคยได้รับสิ่งใดจากท่านเลย เศรษฐีได้ฟังดังนั้นจึงเกิดความคิดขึ้นมา เขาหยิบเงินจำนวนหนึ่งออกมายื่นให้ขอทาน แล้วเอ่ยถามว่าหากได้รับเงินนี้แล้วขอทานจะยอมเคารพและสรรเสริญเขาหรือไม่ แต่ขอทานกลับหัวเราะเบาๆ และกล่าวว่าเงินจำนวนน้อยนิดนี้ หาเพียงพอแก่การทำให้เขารู้สึกเคารพเศรษฐีไม่ เศรษฐีจึงกล่าวต่อว่าหากเขาให้เงิน2 ใน 10 ส่วนของทรัพย์สินทั้งหมด ขอทานจะเคารพเขาหรือไม่ ขอทานก็ยังคงปฏิเสธเช่นเดิม โดยให้เหตุผลว่าแม้แต่การแบ่งปันที่ควรจะยุติธรรม เศรษฐียังไม่สามารถทำได้แล้วเหตุใด เขาต้องเคารพเศรษฐีด้วย เศรษฐีครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่า เขายินดีมอบครึ่งหนึ่งของทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ขอทาน หากว่าขอทานจะยอมเคารพสรรเสริญเขา แต่ขอทานกลับยิ้มพลางส่ายศีรษะ แล้วตอบว่าเมื่อเขามีทรัพย์สินเทียบเท่ากับเศรษฐีแล้ว เหตุใดเขาจึงต้องสรรเสริญเศรษฐี ในเมื่อทั้งคู่ก็ไม่ได้แตกต่างกันอีกต่อไป เศรษฐีเริ่มรู้สึกไม่พอใจ เขาต้องการเอาชนะขอทานผู้นี้ให้ได้ จึงตัดสินใจเอ่ยปากว่าเขาจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ขอทาน ขอเพียงแต่ขอทานยอมก้มหัวให้แก่เขา แต่แล้วขอทานกลับหัวเราะเสียงดัง แล้วกล่าวด้วยแววตาเย้ยหยันว่า เมื่อข้ากลายเป็นเศรษฐีและท่านกลายเป็นขอทานแล้ว ท่านคิดหรือว่าข้าจะยังเคารพท่านอยู่ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นเศรษฐีถึงกับนิ่งอึ้งไป ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าความเคารพที่แท้จริงนั้น ไม่อาจซื้อหาด้วยทรัพย์สินเงินทอง หากแต่ต้องได้รับมาด้วยคุณธรรมและการปฏิบัติตัวของตนเองเพียงเท่านั้น ณ เมืองซีอานอันรุ่งเรือง ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมและปัญญา มีชายสองคนเป็นสหายที่สนิทสนมกัน ทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในยามเดินเล่นตามถนนสายหลักของเมือง หรือในช่วงที่พวกเขาไปนั่งสนทนาในโรงน้ำชา มีเพียงเวลาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเท่านั้นที่พวกเขาจะแยกจากกัน แม้ว่าจะเป็นเพื่อนที่คบหากันมายาวนาน แต่ทั้งสองกลับมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้คนที่พบเห็นพวกเขามักจะสังเกตได้โดยง่ายว่า คนหนึ่งมีปัญญาหลักแหลมรอบรู้ และเปี่ยมด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ขณะที่อีกคนหนึ่งกลับเป็นผู้หลงตนเองเย่อหยิ่งและไม่เคยตระหนักถึงข้อบกพร่องของตน ชายคนแรกเป็นผู้ที่โง่เขลา เขามีความเชื่อมั่นในตนเองสูงเสีย จนกลายเป็นความหลงผิด ทุกครั้งที่พบปะผู้คนไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นบัณฑิตขุนนางหรือเพียงพ่อค้าธรรมดา เขาก็จะแสดงท่าทีหยิ่งยโสเสมอ ประหนึ่งว่าเขาเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเหนือกว่าใคร ในวงสนทนาเขามักโอ้อวดว่าตนเป็นกวีเอก สามารถร่ายกลอนอันไพเราะจับใจได้ดั่งกวีเอกแห่งยุค เมื่อวันหนึ่งมีพ่อค้าผู้หนึ่งได้ยินกิตติศัพท์ของชายผู้นี้ จึงเอ่ยปากขอให้เขาร่ายกลอนให้ฟัง ชายผู้หลงตนได้แต่หัวเราะเยาะ ก่อนกล่าววาจาถากถางพ่อค้า โดยอ้างว่าคนที่คลุกคลีอยู่กับการค้าขาย ย่อมไม่อาจเข้าใจถึงแก่นแท้ของบทกวีได้ เขากล่าวว่าการอ่านกลอนของเขานั้น เป็นเพียงการเสียเวลาของพ่อค้าโดยเปล่าประโยชน์ แต่เมื่อเขาได้ร่ายบทกวีออกมาให้พ่อค้าฟังจริงๆ กลับไม่มีความไพเราะ ไม่ซับซ้อนและปราศจากชั้นเชิงแห่งวรรณศิลป์ คำที่ใช้ก็ไม่ได้มีความลึกซึ้งแต่อย่างใด แม้แต่ผู้ที่ไม่มีความรู้ทางวรรณคดี ก็ยังสามารถบอกได้ว่ากลอนของเขานั้น ไม่ได้เลิศล้ำอย่างที่โอ้อวดเลยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้ามชายอีกคนหนึ่งเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน แม้ว่าเขาจะมีความสามารถในเชิงกวีมากเพียงใด แต่ไม่เคยโอ้อวดหรือลำพองตนเลยแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่มีผู้ชื่นชมในบทกวีของเขา เขามักจะตอบกลับด้วยความสุภาพ ถ่อมตนและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ หากมีใครกล่าวยกย่องว่าเขาเป็นกวีเอก บทกวีของเขาเป็นเลิศเหนือใคร เขาจะเพียงยิ้มบางๆและกล่าวถ่อมตนว่า บทกวีของเขานั้นเป็นเพียงถ้อยคำที่ออกมาจากหัวใจ มิได้ไพเราะเหนือกวีท่านใดทั้งสิ้น แต่เมื่อเขาร่ายบทกวีของตนเสียงกวีของเขากลับดังก้องไปในหัวใจของผู้ฟัง ทุกคำที่เปล่งออกมาสร้างภาพแห่งความงดงามในจิตใจของผู้คน มีความหมายลึกซึ้ง สละสลวย และตราตรึงอยู่ในความคิดของผู้ฟังเป็นเวลายาวนาน เมื่อทั้งสองเดินไปด้วยกันเหล่าผู้คนในเมืองซีอานต่างก็เปรียบเทียบพวกเขาอยู่เสมอ ไม่ต้องใช้เวลาครุ่นคิดมากมายก็สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าผู้ใดคือคนโง่ และผู้ใดคือคนฉลาด ชายที่โอหังหลงตัวเอง และปิดกั้นตนเองจากการเรียนรู้ย่อมไม่มีวันพัฒนา ส่วนชายผู้ถ่อมตนยอมรับในข้อบกพร่องของตน และเปิดใจเรียนรู้อยู่เสมอย่อมเป็นผู้ที่มีปัญญาแท้จริง ในท้ายที่สุดสิ่งที่เหล่าชาวเมืองได้เรียนรู้จากบุคคลทั้งสอง คือความอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมนำมาซึ่งความเคารพและปัญญาที่แท้จริง ส่วนความโอหังและหลงตนเองย่อมนำพาไปสู่ความเขลา และจะทำให้ผู้คนรอบข้างห่างหายไปทีละคนโดยไม่รู้ตัว